ใจมันหยัง
มียิงกับเตะบ้านเนาะนี่เนาะ มียิงกับผู้ชายเตะบ้านเนาะ
นี่นะบาท โคตรกากเลยไงประเด็น
ไปโยนไปโยนหน่อยดิ
ออกไปบาทยากนะเว้ย
ขี้กากเลยพวกนี้เตะ
นะบาท
เงียบไปพอหรือสิมาเงียบไปพอหรือป่ะ ช่างนี้
มามามา
อะไรไปไกลไป
ลิบลอยหมอ ขี้กากเลยโมโกสินนี่
ปีนกาโซ่
บ่แพ้เขาเย้ย เตะยังบ่แพ้เขา
สีดินโต หาบาทเด้อ
เย้ย
สามสี่
เนาะผลงานบ่แพ้เนาะขี้กากหลาย
อ่อนให้ได้หน่อยเนาะอ่อนให้ได้หน่อย
ขี้กากหลายหมอนี่บ่แพ้ผู้หญิงโตหันแพ้ผู้หญิงโตหัน
เสียเปรียบกูเบิดนะเว้ยปาดมาตีนี่กินไปปาดหน่อยดิ
บาทเด้
ปาดมาตี
ตีขาบ่แล้วอยู่ใส่อยู่ใส่โดดไม่ขี่ยังหรอหายบ่
นี่ปาดมือดีๆเนาะ
บ่แพ้ผู้หญิงเย้ย
เว้ยเว้ย มาเดียวนะเห็นมันหนู
ยิงยิงยิง
มาใส่คอยนี่นะ
โอ้ยเสร็จแล้วจะมันยิงแขวมากกรอบจนสิแตกค่ะ
เตะเตะเตะ
เฮ้ยได้สิถ่ายคลิป
ก็สิเป็นมือกล่อง
มาวันนี้สิมาเตะบานก็ได้กระโปรงแล้วทุกคนเนาะ
เตะบ้านเนาะพี่น้อง
จะได้เนาะมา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 
มาเบิ่งเนาะไผสิชนะ
ต่อไว้เนาะ4-1 4-1บ่ที่ลูก
หาตีแล้ว
เตะเตะไผสิชนะนี่
โอ้ยเกาะมันสิแตก
บ่แตกหรอก
มันโมเมนต์ได้
แล้ว
นี่เลยมาที่ว่าไปแล้วกูแล้วซ้อนกูทั้งกูให้ม4-1มาบ่ที่ว่าลูกโอ43มาวันบาทโกหนึ่ง10 บาทเด้อปมลิ้นกูได้
คือไปที่ว่าไป
ปมตีนทำหก
มั่วๆนะยืนจุ่มช่วยให้ผัวกว่า
มาที่ว่าวันไว้โอ้กูเสียเปรียบมันนะบาน
นะบางคนนะบางคนมาซ้อนเขามาเตะ ไปมาสิจันเขามา ฮะ ทางมาสินมาซีซีถอยไปขุนนะโอ้ย
เตะบ้านเนาะพี่น้อง
ไปตา
เตะเตะตี้สิเบิ่งนี่
มาที่ว่าบ้านดินแล้วบ่หายมาดิ
สวย สวย
เฮ็ดทักโกสิน
สวยกูอยากพวกนิดไหมเว้ย
เอาเอานะไปต่อโซนเด้อบ้าน
กำลังตีบาทกำลังตีบาท ขึ้นล้างนะ
ผู้หญิงก็เตะเนาะผู้หญิงก็เตะเนาะนี่
นี่นี่บ้านนะเด้อ เออนะเว้ยบอก
เฮ็ด เฮ็ดเจ้าเฮ็ดบัดนี้เฮ็ด
ไม่ได้หนีบ้าน
ไอ้บาทไปเพื่อนมึงเลยกู
ดิ
เฮ็ดเจ้าเฮ็ดบัดนี้ เข้าบ่บัดนี้
ได้นั่นเออ ปะ เหยียบช่างเลย
หมอนี่ว่าบ่ไหวเจ็บตีนแฮง
คมมอ ไปตัวหัวกู
ไม่ไปเอา
จึกไปสีเขาเข้าไป มาสีเขา